มาแชร์สกินแคร์ก่อนนอนนะคะ ก็จะมีลิปบาล์มแล้วก็ มอยเจอไรเซอร์ ของตัว soft cream ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ ชุ่มชื้น เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใส ก็คือครบจบเหมือน 3 in 1 ในตัวเดียวจ้ะ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นสิวเยอะๆนะ เราก็ไม่แนะนำให้ใช้สกินแคร์ หลายตัวนะคะ คือสกินแคร์ ใครที่เป็นสิวเยอะๆนะ ใช้สกินแคร์ให้น้อยลง แล้วจะช่วยในเรื่องของ ลดสิวได้ด้วยนะ อันนี้คือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบสิวเห่อเยอะๆ แล้ว ใช้ แล้วพอเหมือนเราเกิดสิวใช่ปะหน้าเราเป็นสิวเยอะมากขึ้นใช่ไหมเราก็หา สกินแคร์ตัวนั้นสกินแคร์ตัวนี้แล้วก็เอามาเพื่อแบบว่า ทำให้เราแบบว่าหายจากการเป็นสิวใช่ไหมทีเนี้ยคือหนักเริ่มจ้า เราก็เลย ไปเจอวิธีเนี้ยมาการที่เรายิ่ง เอาสิ่งต่างๆมาแก้ที่ปลายเหตุ มันไม่ได้ช่วยอะไรก็คือลดค่ะก็คือ การที่เราอะทำหน้าให้สะอาด ล้างหน้าปกติทุกวันใช่ไหม ลดการใช้สกินแคร์ลง เราก็จะรู้ได้ว่าอ่ะเราแพ้สกินแคร์ตัวไหน ในสกินแคร์ตัวนั้นมีสารอะไรที่เราแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอเราเริ่มใช้สกินแคร์น้อยลงอ่ะเราเลือกตัวมาใช้อ่ะ เราจะรู้ว่าเราแพ้หรือไม่แพ้สกินแคร์ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็ ใช้เฉพาะอย่างเช่น ในช่วงกลางวัน ก็ใช้ครีมกันแดดในช่วงกลางคืนก็ใช้มอยเจอไรเซอร์แล้วก็ แต่งหน้าทาปากไปได้เลยตอนคืนอ่ะก็ใช้แค่ บำรุงผิวหน้าอย่างเดียว เอาแค่ตัวเดียวอ่ะก็พอแล้วนะคะเอาจริงๆอ่ะ แล้วอย่างของ อย่างเช่น soft cream นะมัน อย่างเช่น soft cream เราก็หาสกินแคร์ที่เราไม่แพ้ ทดลองทีละตัวนะคะ พอใช้ให้หมดเราจะรู้ว่าเราแพ้ไหมก่อให้เกิดการอุดตันไหม พอเราลองทีละตัวเราก็จะรู้ ว่าอันไหนอ่ะโอเคกับผิวหน้าเรา เพราะว่ายิ่งถ้าเราใช้หลายตัวพร้อมกัน AHA มอยเจอไรเซอร์น้ำตบ ประโคมไปเลย1 วัน 4-5 ตัวเงี้ย แล้วสิวอะไรเงี้ย มันต้องมีแน่ๆถ้าคนที่ไม่ได้เข้าคลินิกนะยังไงก็ต้องมีสิว ค่ะก็เลยอยากให้ใครที่เป็นสิวอยู่นะลด สกินแคร์ค่ะใช้ทีละตัว อันไหนสำคัญใช้ก่อนอันไหนยังไม่สำคัญก็ใช้รองลงมาอย่างเช่นครีมกันแดดตอนเช้าต้องใช้ก็ใช้ หน้าแห้งน้ำมันเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับผิวหน้าตัวเองแล้วก็ อย่าใช้เยอะจนเกินไป ก็เห็นสกินแคร์ของบางคนอะ เกิน5ตัว ค่ะ ก็ทุกอย่างก็คือที่ใช้คือดีหมดแต่ เลือกที่เฉพาะเจาะจงค่ะแล้ว ผิวหน้าเราจะดีขึ้นได้จริงๆนะ ใช้น้อยแล้วดีอะมีอยู่จริงนะคะ ใช่ก็เลย มาบอกทริคนี้นะทริคเนี่ย การใช้สกินแคร์น้อยลง แล้วเป็นสิวน้อยลงเนี่ยจริงนะคะ ถ้าใครที่เป็นสิวอยู่ไปลองนะคะ คือการใช้สกินแคร์ให้น้อยลงเลือกเฉพาะเจาะจง ที่ตัวเองใช้แล้วแล้วมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่ว่าใช้ปุ๊บหายปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้แล้วค่อยๆหายอันเนี้ยอะ แสดงว่าเป็นสูตรอ่อนโยนใช้ได้ผลในระยะยาว ก็ค่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะต้องการผลลัพธ์ที่แบบว่าใช้ ภายใน7วันเห็นผลตามที่เขาเคลมเอาไว้ มันก็อาจจะมีความเข้มข้นสูงแต่ว่าผิวหน้าเรามันไม่ต้องการความเข้มข้นสูงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยสกินแคร์ก่อนนอนก็จะมีแค่นี้ ลิปบาล์ม แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ที่เป็น แล้วก็ soft cream ตัวนี้ เพราะว่า soft cream ตัวเดียวก็คือจบแล้ว ปกป้องผิวให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ ให้ความกระจ่างใส แล้วก็กินน้ำก่อนนอนค่ะแล้วก็ทาลิปบาล์มก่อนนอนเท่านี้เลย ส่งทุกคน เข้านอนฝันดีค่ะฝากกดใจฝากกดติดตามฝากกดแชร์แล้วก็เซฟเก้าไว้ด้วยนะคะ